สวัสดีตอนเช้าครับ เพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนลงมา ชมสวนทุเรียนนะครับ มาดูลูก ระยะไข่ไก่นะครับ ระยะสามสิบวันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสามสิบวันนะครับรุ่นไข่ไก่ เริ่มจะเห็นหนามชัดเจนแล้ว สามสิบวันนะครับ ต้นนี้ก็จะมีสองรุ่นด้วยกันเหลือสองรุ่นนะครับ รุ่นไข่ไก่แล้วก็มีรุ่น ดอกหอม นะดอกใกล้จะบานแล้วนะครับเริ่มหอม ส่งกลิ่นหอมทั่วต้นแล้วนะครับทุกคน ก็มีบางดอกที่เริ่ม เริ่มบานนะครับ ช่วงนี้เราก็จะ ให้น้ำไม่เยอะนะครับ ผมให้อยู่ที่ สิบห้านาทีเว้นสองวันนะครับ เอาไปปรับใช้นะครับเพื่อนๆมือใหม่ต้องเอาไปปรับใช้ที่หน้าสวนของเรานะครับ สังเกตอาการต้นทุเรียนนะครับอย่าให้เขาเฉามากนะครับ อย่าให้เขาเฉามากนะครับ ถ้าน้ำเยอะนะครับดอกชุดนี้ก็จะร่วงนะครับ เหมือน ดอกใกล้หอมนี่ให้เขาเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงนะครับ อย่าให้เขาตึงเยอะนะครับ ตึงเยอะนี่ร่วงหมดนะครับ ก็เหมือนตอนที่ฝนตกใส่นะครับสองวันติดนะครับทำให้ ดอกบางส่วนนะ มีอาการร่วงนะครับนี่ มีอาการน้ำเกินนะครับน้ำเกินในช่วง ดอกหอมนะครับ น้ำเกินในช่วงดอกหอมนะครับทำให้ดอกร่วงได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นควบคุมน้ำให้อยู่นะครับควบคุมน้ำให้อยู่นะครับ ช่วงนี้ฝน ทิ้งช่วงไปประมาณ สี่ห้า วันแล้ว ดอกก็เริ่มบานแล้วบางส่วน ดอกเริ่มบานบางส่วนนะครับ ฝนเป็นใจนะครับช่วงนี้ก็ทิ้งช่วงไป สี่ห้า วันนะครับ ทำให้ดอกรุ่นนี้ของเรา ไม่ร่วงจนหมดนะครับถ้าฝน ติดต่อไอตกติดต่อเยอะติดต่อกันเยอะนะครับความชื้นเยอะรับรองดอกรุ่นนี้ไม่เหลือแน่นอนนะครับทุกคน ก็ช่วงเช้าๆก็พาเพื่อนมาดูนะครับ ทุเรียนนะครับต้นนี้ เป็นต้น ที่มีประสบการณ์การติดลูกมาแล้วนะครับเกือบปีที่แล้วนะครับ ให้ลูกประมาณ ห้าถึงหก ลูกได้นะครับ เราก็ได้ชิมและรสชาติก็อร่อยนะครับหวานมันนะครับ ก็ปีนี้หวังว่านะครับหวังว่าจะ มีผลผลิตให้เราได้รับชมนะครับ รอรุ้นรอติดตามรับชมนะครับว่า ทุเรียนของช่องเกษตร ไทภูปีนี้จะเป็นยังไงจะมี ผลผลิตจะมีลูกให้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามรับชมนะ ที่สวน นะปีที่แล้วติดหนึ่งต้นนะครับปีติดหนึ่งต้นนะปีนี้มีความหวัง ทั้งสี่ต้นนะมีความหวังทั้งสี่ต้นนะครับก็ ต้นด้านนู้นก็ ต้นไม่ดกนะต้นไม่ดกแต่ พอมีดอกให้เห็นเดี๋ยวจะพาไปชมครับ อยู่โซนนี้ก็มีลุ้นสามต้นนะครับ ที่สวนปีนี้มีอยู่สี่ต้นนะครับที่ ได้ลุ้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เหลือ สามลูก สามลูก ต้นนี้เป็นปีแรกนะครับโซนนี้ปีแรกที่ มีดอกนะครับปีแรกที่มีดอก ก็มาลุ้นกันว่าจะติดไหมนะครับ สำหรับต้นนี้ ผ่านระยะวิกฤตไปแล้วนะครับยอดอ่อน ไหลนะครับช่วงนั้นยอดอ่อนไหล นะครับตอนนี้ใบก็เริ่มแก่นะครับ นี่ครับ ช่วงนั้นนี่วิกฤตนะครับใบ ใบอ่อน เต็มต้นนะครับทำให้ ลูกร่วงลูก บิดงอนะครับช่วงนี้ก็ ใบเริ่ม สังเคราะห์แสงนะครับเริ่มสร้างอาหารได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ใบอ่อนใบเพสลาดใบพวกนี้จะจะดึงอาหารเก่งนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มแก่เริ่มเป็นโรงครัว นะครับเริ่มสร้างอาหารแล้วเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกนะครับหวังว่า สามลูกนี้นะครับ จะมีโอกาส อยู่กับต้นนะครับคอยลุ้นกันนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ ระยะดอกหอมนะครับ มีสองรุ่นต้นนี้มีสองรุ่นนะครับดอกก็ไม่ดกนะครับ ดอกไม่ดกเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นปีแรกที่ติด ปีแรกที่ติด นี่ครับดอกระยะดอกหอมมีไม่กี่กิ่งนะครับดอกชุดนี้ แล้วก็มีชุด รุ่นสามสิบวันนะครับด้านบนอยู่ด้านบน อาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นี่นะครับ อยู่ระยะสามสิบวันนะครับไปออกกิ่งเล็กๆนะครับ ต้นนี้ไปออกกิ่งเล็กๆนะครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ดอก ไม่เยอะเท่าไหร่ดอกไม่เยอะเท่าไหร่ อีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนนี้อยู่ มีด้วยกันอยู่สามต้นนะครับ เป็นปีแรกทั้งหมดนะครับ ปีแรกที่ ปีแรกที่ เป็นดอกนะครับ ปีแรกที่เป็นดอก นี่ครับ ดอกระยะดอกหอมนะครับ ชุดนี้ ระยะดอกหอมนะครับ ต้นนี้ต้นเล็กกว่าเขานะครับ เป็นปีแรกนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะ มี ติดลูกห้อยลูกกับเขาหรือเปล่านะครับสำหรับต้นนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วยังไม่กดตามก็ฝากกดติดตามให้ช่องเกษตร ไทภูด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่ที่ปลูกทุเรียนนะครับ อย่าท้อนะครับสู้ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ระยะดอกหอมแล้ว